สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิวควายในคอกของเรา ตัวนี้ชื่อแป้ง ตัวนี้สี่สามปีสี่ปี ลูกในท้องตัวที่สอง ผสมลูกของช้างอุดร คลอดเดือนตุลาใกล้จะคลอดละ ได้แปดเดือนแล้วตอนนี้ ตัวใหญ่ครับแป้ง อันนี้ก็ลูกของแป้ง ชื่อน้องมาลาตี มาลาตีนี่เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน ผสมกับเบิ้มพันล้าน อันนี้ได้ปีกว่าๆ ส่วนตัวนี้ตัวเล็ก ชื่อน้องเอราวัณ เป็นควายบ้านๆธรรมดา แม่เขาก็บ้านๆขายไปแล้ว วันนี้เราสองคนกับนาตาลีก็มาเลี้ยงควายที่ทุ่งนา อันนี้คือหนองน้ำ เราปล่อยให้เขากินเต็มที่แล้วตอนเที่ยงก่อนเข้าคอกก็จะปล่อยเขาลงแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าคอก หญ้านี่เรามีทั้งแปลงปล่อยแล้วก็ซื้อมาให้เขากินด้วย มีคนตัดมาขายให้วันละรถส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุดในฟาร์มของเรา ชื่อแม่ตาปี ตาปีนี่ตัวใหญ่มากเลยครับ อันนี้ลูกของตาปี ชื่อบงกฎน้องบงกฎ น้องบงกฎนี่เป็นลูกของอะไรก็จำไม่ได้แล้วเจ้าของเก่าเขาก็จำไม่ได้ แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อยู่เพราะเขาผสมมาแพง อันนี้ตัวผู้ตัวเดียวของคอก ตัวเล็ก ลูกของใบเงิน อันนี้ใบเงิน น้องใบเงินอีกตัวหนึ่งของเรา เรามีทั้งหมดเจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือแปลงหญ้าที่เราปลูกไว้ นี่คือแปลงหญ้า เราจะ เราจะไม่มีแปลงตัด เราจะเป็นแปลงปล่อยหมดเลยเราจะปลูกแล้วก็ปล่อยให้เขาเดินย่ำกินเลย อันนี้ที่หว่านไว้ก็จะมีทั้งสวีทจัมโบ้ ลูซี่ กัมบะ เนี่ยครับ ตามคันเนี่ยจะเป็นพวกกันบะ กัมบะ ข้างล่างนั้นก็จะมีทั้งสวีทจัมโบ้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงหญ้าลูซี่ ส่วนอันนี้คนเลี้ยงของเราครับ เน้นพักผ่อนเป็นหลักงานหลักคือนอน งานอดิเรกคือเลี้ยงควาย รอบรอบสระน้ำของเรา สระน้ำที่เราเอาไว้ปล่อยให้ควายนอนแช่ เราก็จะปลูกหญ้า นี่ครับหญ้านี่เปียทั้งนั้นเลยที่เราปลูกไว้ กำลังแทงยอดขึ้น หญ้าพวกนี้เราจะเอาไว้ตอนหน้าแล้ง รอเขาโตแล้วหน้าแล้งถึงจะตัดให้กิน เพราะหน้าฝนนี่หญ้าเยอะมันยังปล่อยให้เขาเดิน เล็มกินได้ อันนี้ก็หน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้อง หน่อเยอะเหมือนกันนะหน่อทั้งนั้นเลย ไม่มีใครกิน ต้นหวายเราก็มีครับหนึ่งต้น อันนี้คือแปลงหญ้าหญ้านาย เราปลูกไว้แต่ว่าปล่อยควายลงเดินกินย่ำเละตุ้มเปะหมดแล้ว นี่หญ้านายแล้วก็ ถัดลงไปนะก็เป็นหญ้าลูซี่ครับที่เขียวๆอยู่ หนึ่งสองไร่ลงไป แปลงฝั่งนี้จะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ มีห้าแปลง เราจะปล่อยให้มันกินอยู่เนี่ยห้าแปลงในประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอครบหนึ่งอาทิตย์ เราก็จะย้ายมากินอีกฟากหนึ่ง เพื่อให้มัน หญ้ามันขึ้นใหม่ เราจะกินแปลงฝั่งนู้นหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็มากินฝั่งนี้ฝั่งนี้จะแปลงใหญ่ มีหลายแปลง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดเก้าแปลงฝั่งนี้ นะครับ สุดถึงที่เราล้อมรวม ฝั่งนี้จะปล่อยกินประมาณสองอาทิตย์บางทีก็สามอาทิตย์ ตื่นมาเราก็จะปล่อยมันออกมาแล้วเราก็จะนอนนอนดูอย่างเดียว เพราะตอนนี้เราล้อมรั้วหมดแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบการรีวิว คอกควายน้อยๆของเรา โอเคครับถ้าดูและชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ